ลงข่าว Nine to Meet You First Fan Meeting in Thailand สองพันยี่สิบสี่ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ อ่าวันนี้เราบรรยากาศแบบสบายๆนะครับ มีโอ้โห ดีใจแทนน้องนายมากๆเลยนะครับ มีพี่ๆมากันเต็มเลยนะฮะ ให้ความรักให้การสนับสนุนน้องนายแบบนี้นะฮะ แล้ววันนี้ผมญี่ปุ่นธนัทรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอาละฮะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับงานของเราเห็นชื่องานกันแล้วใช่ไหมครับ Nine to meet you ยินดีที่ได้พบกับน้องนายนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับปุ่นรู้สึกแบบยินดีแทนพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับ ที่จะได้พบกับงานแฟนมีตติ้งของน้องนายในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ น่าตื่นเต้นมากๆเลย ของน้องนายกรชิตนะครับ หรือว่าชาวจีนเนี่ยรู้จักกันในชื่อ มีใครรู้จักชื่อจีนของน้องนายไหมฮะ มีไหมครับผมพี่ๆคนไหนทราบไหมฮะ ทราบไหมครับ มีไม่ต้องเขินนะฮะ ถ้าเกิดตอบได้ตอบได้เลยนะฮะ ชื่อจีนน้องนายนะครับ เกาชิงเฉินนั่นเองนะครับผมก็คือโด่งดังมากๆในประเทศจีน เป็นดาราศิลปินชาวไทยนะครับที่ไปออกรายการ Reality Survival ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็โด่งดังมีแฟนคลับไปทั่วโลกเลยทีเดียว และยังไงเดี๋ยววันนี้ผมฝากแฮชแท็กงานนิดนึงแล้วกันนะครับแฮชแท็ก nine to meet you in บี เค เค นะครับแล้วก็แฮชแท็กนายท่านกรชิตนะฮะ ถ้าเกิดพี่ๆไปลงคลิปข่าวลงในสื่อไหนจะได้ติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับผม เอาละฮะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรอคอยงานแฟนมีตติ้งของน้องนาย ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็ต้องบอกว่าประเดิมเลยนะฮะ เป็นที่แรกในเอเชียด้วย เปิดซิงที่บ้านน้องนายนี่แหละ ที่ประเทศไทยของเราเลยนะครับผม ก็ต้องบอกว่าพิเศษมากๆแน่นอนนะครับ น้องนายเขาเตรียมโชว์แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้น เล่นได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีแบบละครละครอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะต้องมาติดตามว่าเป็นยังไง ซึ่งไฮไลท์จะเป็นอะไรนะครับ ที่มาที่ใหม่จะเป็นยังไงบ้าง ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ต้อนรับพระเอกของเรานะครับ น้องนายกรชิตบุญสถิตภักดีครับผม นี่มาแล้ว สวัสดีครับอาขอเสียงหน่อยเร็วทุกคน พี่ๆครับ มาแล้ว สวัสดีครับ น้องนาย สวัสดีครับ อ่า เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้น้องนายเนี่ย ทักทายพี่ๆ แล้วแขกผู้มีเกียรตินิดนึงแล้วกันนะฮะวันนี้
สวัสดีพี่พี่
โอ้โห
สวัสดีทุกคนครับ ชื่อนายนะครับ นายกรชิตครับผมหรือว่าเกาชิงเฉินครับผมเป็นศิลปินครับ
นี่อ่าได้ข่าวว่าเตรียมมาหลายภาษาไม่ใช่เหรอครับวันนี้
Oh yeah. Hello everybody. <laughs> I'm Nine. I'm Nine Goranchit and today is our press conference. So yeah, like let's get started. 大家好，我是小九高卿尘。然后今天是我一个发布会，因为过几天不是我见面会了嘛，所以就是今天来聊一下关于我们这次的见面会。好。
เออโอเค น้องนายช่วยแปลนิดนึงหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อก็
ในภาษาจีนเมื่อกี้โอ้โหมาแบบว่าไฟไฟไฟแลบมากๆเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ อ๋อ ก็พูดว่าสวัสดีครับก็หลังจากสองสามวันนี้ก็จะเป็นงานแฟนมีตติ้งแล้วก็เลย
อ่า
เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเค วันนี้บรรยากาศสบายๆนะครับ เรานั่งคุยกันดีกว่านะฮะโอเคเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยฮะเอาละครับก็ต้องบอกว่างานในครั้งนี้พิเศษมากๆนะครับ
ดีครับผม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็นงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกของน้องนายในประเทศไทยเลย ใช่ไหมฮะมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับน้องนายงานนี้ฮะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเราอยากทำแฟนมีตติ้งที่ไทยมานานมากแล้วครับแต่ว่าด้วยตารางหลายๆอย่างหรือว่าเอ่อ schedule หลายๆอย่างมันไม่ค่อยลงตัวแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็พยายามบอกพี่ๆทุกคนว่าพี่ๆทีมงานนะครับทุกคนว่า
อืม อ่าอ่า
อยากทำจริงๆแบบหาโอกาสให้ทำหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แต่ว่า หลังจากออกมาจากวงก็เพิ่งได้มีโอกาสที่จะแบบตัดสินใจเองจริงๆเมื่อไม่นานมานี้ครับ
ครับ อ่าแต่ความจริงเนี่ยในใจของเราอยากจะจัดงานแฟนมีตติ้งตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆเราอยากจัดมาตลอดเราเป็นคนไทยเนาะเราก็อยากจัดเพราะว่าเราไม่เคยมีโอกาสที่จะได้มาเขาเรียกว่าอะไรสัมผัสหรือว่ามาอยู่กับแฟนๆที่ไทยจริงๆขนาดนี้อืมจริงๆก็อยากจัดมานานมากแล้วครับแต่ว่า schedule มันไม่ค่อย
เออ อืม เออ ไม่ได้เลยใช่ไหมงานยุ่งมากเลยนะฮะ
ลงตัว ใช่
แล้วล่าสุดเจอแฟนๆที่ไทยเนี่ยเมื่อไหร่นะฮะนานหรือยัง
อืมถ้าเป็น official meeting น่าจะนานมากแล้วครับน่าจะเยอะน่าจะประมาณสี่ห้าเดือน
เออ สี่ห้าเดือนเลยเหรอฮะ
ไหมน่าจะใช่ครับ
เออเออนี่ก็นานเหมือนกันนะย้อนกลับไปใช่ไหม
นานผมว่านาน
อันนี้คือซ้อมหนักใช่ไหมได้ข่าวก็เลยเสียงหายหายนิดนึงนะฮะวันนี้
ใช่ครับเพราะว่า <laughs> เอ่อสองสามวันนี้ผมต้องร้องเพลงเยอะมากแล้วก็
อืม
ต้องบินไปบินมาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่า plan การการการซ้อมร้องการซ้อมเต้นอาจจะเยอะนิดนึง
อ๋อก็แสดงว่าจัดเต็มแน่นอน
แน่นอนครับ
นะฮะทุกคนห้ามพลาดนะครับผมถ้าอย่างนั้นอยากจะรู้
รับประกัน
spoil หน่อยได้ไหมว่าไฮไลท์ของงานแฟนมีตติ้งครั้งนี้มันจะมีอะไรบ้างครับผมขอแบบไฮไลท์เลยอะที่น้องนายแบบอยากจะทำอยากจะโชว์ศักยภาพของเราแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้กับเรายามสตรอเบอรี่ทุกคนเออ
อ้าว ก็ด้วยความที่มันเป็นแฟนมีตติ้งครั้งแรกในประเทศไทยใช่ไหมครับรอบนี้ผมก็เลยอืมอยากทำหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อการร้องเพลง
อืม
อาจจะมีการเต้น
ครับ
<laughs> แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการ perform การแสดงนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆครับก็ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเต็มที่เพราะว่าอยากทำให้ครั้งนี้แฟนมีตติ้งครั้งนี้แบบจัดเต็มแล้วก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความสุขในการมามาดูครั้งนี้ครับผม
อ่า นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะฮะ อืมเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะมีการแสดงด้วย
เออ
ทีนี้อยากรู้ว่ามันจะมีการหยิบเอาซีรีส์หรือว่าผลงานที่เราเคยเล่นเนี่ย
เฮ้ย อาจจะ
มาอยู่ในงานหรือเปล่า
ไม่รู้อาจจะ
ไม่รู้เหรอ <laughs> ถึงกับต้องยืนเลยเหรอฮะอันนี้คือจุจุห้ามบอกห้าม
แบบ
spoil
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> น่าจะพอเดากันได้แล้วมีอะไรบ้าง
เออ
มีเพลงเร็วเพลงช้าแน่นอน
ครับผม
นะฮะพอจะบอกได้ไหมว่าเพลงเร็วเยอะกว่าหรือว่าเพลงช้าเยอะกว่า
พอๆกันครับ
พอๆกันเลยเหรอ
แต่ว่ามีทั้งสามภาษาเลยนะเพลงอ่ะ
มีสามภาษาเลยนะฮะ ก็จะมีไทย
อืม
มีจีนแน่นอน แล้วก็มีอังกฤษ
อังกฤษ
ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่า โอเค ก็คือครบทุกอย่างร้องเล่นเต้นละครเลยนะฮะเอ่อเราได้ข่าวว่าในครั้งนี้ก็จะมีเป็นแบบว่า special guest ด้วย เป็นแขกรับเชิญ
<laughs>
คนพิเศษใช่ไหมฮะ
พิเศษมากเลยครับ
ในงานครั้งนี้ช่วยเล่าถึงแขกคนนี้หน่อยว่า
สุด
เราสนิทกับเขาขั้นไหนเบอร์ไหนแบบว่าหยอกล้อกันเบอร์ไหนเออ
เออเราสนิทกันมากเลย <laughs> เพราะว่าด้วยความที่พูดชื่อเลยแล้วกันเนาะเพราะมันก็เคยพูดออกสัมภาษณ์ไปละ
อ่ะ ครับผมก็คือ
ครับน้องยายเป็นต่อก็คือเป็นต่อนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะฮะ
คือ เอายายเป็นต่อ
ยายเป็นต่อเลยเออนี่แสดงถึงความสนิทกันมากๆเลยนะฮะ
เราก็สนิทกันมา ครับเป็นต่อนะครับเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาสี่ปีซึ่งการรู้จักกันนะครับคือรู้จักเพราะว่าเราอยู่อ่าบริษัทเดียวกันแล้วก็เราเป็น
อืม
trainee มาด้วยกัน
อ่า
ตั้งแต่วันแรกที่เป็น trainee ครับก่อนที่ผมจะไปประเทศจีน
อืม
ตอนนั้นเราเป็น trainee group เดียวกันแล้วก็
ครับ
ทุกวันก็จะอยู่ด้วยกันกินด้วยแบบกินข้าวพร้อมกันนอนพร้อมกันเพราะว่าเราอยู่กันเป็นหออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ซ้อมพร้อมกันเลิกงานพร้อมกันเข้างานพร้อมกันทุกๆวันก็สนิทกันมากๆแล้วก็รอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าเป็นโอกาสที่เป็นครั้งแรกที่ก็คือเอาเขาเรียกว่าอะไรอะการเป็นศิลปินมาขึ้นเวทีด้วยกันครั้งแรกครับ
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อืมครั้งแรกเลยที่ได้อยู่บนเวทีเดียวกัน
ใช่ ในฐานะศิลปิน
แล้วก็ ในฐานะศิลปินด้วยแล้วเขามีส่วนส่วนช่วยในการแบบออกแบบหรือว่าคิดอะไรในโชว์นี้บ้างไหมฮะมีการเสนอไอเดียไหมหรือเราไปถามเขาบ้างไหม
มี วันวันสองวันนี้เราก็มีเพราะว่าเราจะมีโชว์ด้วยกัน
อ่า
เราก็เลย ดีไซน์อะไรเกี่ยวกับเพลงเนี้ยครับเยอะแยะไปหมดเลยก็แบบอยากจะทำให้โชว์นี้ออกมา
ครับ อืม
ดูมีความเป็น powerful ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อืมโอเคทีนี้พี่ขอย้อนถามกลับไปถึงโชว์หน่อยดีกว่าทั้งหมดเลยเนี่ยน้องนายมีส่วนคิดในการที่จะทำโชว์ขึ้นมาเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าไอเดียหลักๆของโชว์นี้คืออะไรที่เราอยากจะโชว์
ผมว่าไอเดียหลักๆ ครั้งนี้
อ่า
มันเป็นไอเดียตั้งแต่ผมเข้าวงการมาตั้งแต่แรกเลยครับคือผมอยากที่จะอืมให้แฟนๆทุกคนหรือว่าคนที่เพิ่งจะมารู้จักนายเองมีมีความสุขจากผลงานของเราเอง
ครับ เออ อ่า
ดังนั้น topic หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการมอบความสุขให้กับคนดูมากกว่า
มอบความสุขให้กับคนดูรับรองว่าทุกคนดูกลับออกไปแล้วจะต้องมีความสุขมีรอยยิ้มแน่นอน
หวังว่าครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะหรืออาจจะมีคราบน้ำตาจากความประทับใจก็เป็นได้
หวังว่า หรือเปล่า
เออนะฮะแล้วทีนี้ขั้นตอนในการเตรียมงานเนี่ยเชื่อว่าน่าจะยากพอสมควรเพราะว่ากว่าจะมาเป็นงานในครั้งนี้ได้เนี่ยก็ผ่านการคุยกันมาใช่ไหมฮะแล้วตัวน้องนายเองที่ก็มีงานอยู่ที่เมืองจีนด้วย
ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วงานนี้จัดในเมืองไทยเนี่ยโอ้โห
ครับผม
schedule น่าจะ ยุ่งพอสมควรเลยนะใช่ไหม
เขาก็จริงๆผมก็ไม่ได้เหนื่อยคนเดียวหรอกเพราะว่าก็มีพี่ๆทีมงานทุกคนใช่ไหมที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือว่าใครๆก็ตามก็คอย
เออ ครับ อืม
support น้องอยู่ตลอด
ครับ
น้องถ้าจะยุ่งก็น่าจะยุ่งเป็นเรื่องของการเตรียมโชว์
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้มันมีหลายๆอย่างที่จะต้องทำไม่ว่าจะเป็นเอ่อช่วงสองสามวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะต้องซ้อมเพลงงาน fan meeting อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมก็จะต้องบินกลับจีนไปถ่ายรายการอื่นต่อระหว่างทางเราก็ต้องบินกลับมาแล้วก็ซ้อมแล้วก็แสดงขึ้นแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อื ม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
อาอาจจะเป็นเรื่องของ schedule ที่มันแน่นเรื่องการเตรียมตัวของตัวเองมากกว่า
อ่าครับแล้วนี่ได้ข่าวว่าเพิ่งจะมาถึงเมืองไทยเนี่ยเมื่อวานใช่ไหม
สองวันก่อนสองวันก่อนตอนกลางคืน
สองวันก่อน ตอนกลางคืนก็เมื่อคืนวานนั่นแหละเมื่อคืนเมื่อคืนสักหนึ่งวันที่อยู่เต็มๆในเมืองไทย
เมื่อคืน ครับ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 ใช่ใช่
นะฮะแล้วอีกสองวันก็ต้องบินกลับไปแล้วด้วย
อ๋ออ๋อบินไปแวบหนึ่งครับไปไปถ่ายรายการแล้วก็เดี๋ยวก็บินถ่ายเสร็จก็กลับมาเลย
ไทยจะกลับมาเลย
กลับมาเตรียมงาน fan meeting ครับ
มันจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้แล้วนะไม่พักผ่อนบ้างหรอน้องนาย
มันสนุกแหละ
<laughs> มันสนุกเนาะได้ทำสิ่งที่เรารักใช่ไหมฮะเออก็อย่าลืมพักผ่อนนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยในเมืองไทยเองโอ้โหเดี๋ยวอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะฮะแต่เขาบอกว่าทุกพื้นที่เอ่อบางพื้นที่อาจจะมีฝนนะครับแต่ทุกพื้นที่ในใจทุกคนเนี่ยมีแต่น้องนายครับผมอ่า
อะไรกันเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> หยอดแทนพี่ๆทุกคนหน่อยนะครับผมนี่พี่ๆครับถ้าเกิดชอบมุกก็ปรบมือกันได้นะฮะเออนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ถ่ายรูปกันอยู
เออ ถ่าย่รูปกันอยู่อ๋อโอเคโอเคไม่นี่เขาตั้งกล้องไลฟ์ถ่ายวิดีโอด้วยไงนี่ฮะเอออ่ะแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับเหล่ายามสตรอเบอรี่บ้างในครั้งนี้ที่ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้บัตรน่าจะใกล้หมดแล้วด้วยนะครับได้ข่าวว่าหมดไปแล้วประมาณ
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาบ้างครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็น Yam Strawberry หรือว่าเป็น Nine's Happiness ไม่ว่าจะเป็นแฟนแฟน
อืม
Nine จากประเทศไหนนะครับ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่ support มาตลอด แล้วก็นายจะพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ หวังว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง แล้วก็หวังว่าทุกเวทีหรือว่าในอนาคตในความเป็นตัวนายเนี่ยจะสามารถทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นไปเรื่อยๆได้ แล้วก็หวังว่าครอบครัวของเราจะ โตขึ้นไปเรื่อย
นี่ครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยนะฮะให้กับน้องนายนี่น่ารักมากๆเลยนะครับผม
ๆขอบคุณครับ
อ่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปล่อย ผลงานอัลบั้มออกมาด้วย ใช่ไหม
Oh yes
เออตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าเป็นอัลบั้มโซโล่แรกของตัวเอง ช่วงก่อนมีปล่อยเพลงออกไปแต่ว่าอันนั้นเป็นเป็นโซโล่ครับเป็นเป็นเป็นซิงเกิล
อืม
แต่ว่ารอบนี้เป็นอัลบั้มจริงๆรอบแรกครับ
มันพรุ่งนี้แล้วมันมีความพิเศษยังไงบ้างพูดถึงนิดนึงแล้วกัน ความพิเศษของอัลบั้มนี้ของเรา
เอ่ออัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ อืมสามารถพูดได้ว่า บ่งบอกความเป็นตัวนายเยอะมากๆ เพราะว่าทุก demo เองหรือว่าทุกเพลงเอง การอัดทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องผ่านสายตานายทุกอย่างทุกขั้นตอนแล้วก็
อืม ครับ
พยายาม ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้เยอะที่สุดครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นอัลบั้มแรกผมก็อยากจะให้ทุกคนรู้จักกับตัวนายมากขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเราอาจจะเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
หรืออาจจะเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเข้ามารู้จักกับนายกรชิตเยอะขึ้นครับ
นี่นะครับพรุ่งนี้เราได้ฟังกันแน่นอนกับผลงานที่เป็นตัวตนของน้องนายที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวงานแฟนมิทติ้งก็จะเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับแหมโอ้โหวันนี้เรียกว่าแฟชั่นเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะฮะ
ครับ นิดหน่อย
นี่นิดหน่อยเหรอครับ
อันนี้ใส่อยู่บ้าน
ใส่อยู่บ้านใส่อยู่บ้านเหรอ
<laughs> เราเล่น เราเล่นเราเล่น no no เราเล่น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 
<laughs> เออเราต้องถนอมเสียงนิดนึงด้วยนะฮะใช่ไหมฮะโอเคโอเค
เราเล่นเราเล่น อ๋อแล้วก็พรุ่งนี้มีซีรีส์ on air เรื่องแรกนะครับ
อ่าอ่ะเชิญเลยฮะไหนเรื่องเรื่องอะไรนะฮะเรื่องอะไร
ของประเทศจีน <laughs> เรียกว่า破茧的二ครับ 破茧 the second season หรือว่าภาษาอังกฤษน่าจะเรียกว่า
อืม อ่า
insect detector Insect detector ทู
อ่า
ครับแต่ว่าผมผมในซีรีส์ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์จีนเนี่ยแต่ว่ามันเป็นซีรีส์จีนไทยซึ่งผมแสดงเป็น
ครับ
คนไทย
อ่าแน่นอน
ชื่อว่าเต๋อ
เต๋อเต๋อเต๋อ
เป็นตำรวจเป็นตำรวจ
เต๋อนี่คือ
เต๋อเต๋อชื่อไทยเลยเต๋อเต๋อ
เต๋อชื่อไทยใช่ไหมฮะโอเคโอเคเมื่อกี้คือมีมีสำเนียงจีนเข้ามาแบบเป็นเต๋ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ชื่อเต๋อเลยนะ
เต๋อครับเต๋อ
อ่าในเต๋อในเต๋อนะครับผม
ก็ฝากฝากติดตามด้วยครับ
อ่าพรุ่งนี้แล้วนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้
เกี่ยวกับเอ่อสืบสวนสอบสวนสอบสวน
อ๋อสืบสวนสอบสวน
ใช่ครับ
เออ
ซึ่งมันซึ่งมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความลี้ลับต่างๆใด
อ่าที่พี่เห็นรูปที่เรามีแบบว่าเป็นป้ายห้อยคอด้วยใช่ไหมเป็นตำรวจอะไรอย่างงี้ป่ะ
ๆ yes
ใช่ไหมอ่าโอเคโอเคติดตาม
yes แล้วแบบเราไปอืมค้นหาความจริง
นี่นะครับพรุ่งนี้แล้วนะฮะโอ้ยผลงานเยอะมากเลยนะในช่วงนี้
ก็นิดหน่อย
ฮอตมากๆเลยนะฮะหนุ่มคนนี้อ่ะสุดท้ายนี้นะครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยละกันสำหรับเอ่อ Nine to Meet You First Fan Meeting in Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ครับผม
ครับก็ Nine to Meet You the first fan meeting in Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับวันที่ยี่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ที่สยามพิฆเนศครับ ก็ฝากทุกคนมา ให้กำลังใจ แล้วก็วันจริงอยากจะแต่งตัวกันมายังไงก็เต็มที่เลยครับ เรามา enjoy กับ the first fan meeting in Thailand กัน แล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ เราเรามา healthy เรามาเจอกันครับผม
อ่าโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยนะฮะนี่แต่น้องนายก่อนจะเป็นห่วงพี่ๆเขาว่าเราต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ
เราไม่ได้ป่วยเราแค่
เสียงแหบเฉยๆ
เสียงแหบเฉยๆไม่ต้องเป็นห่วง
นะครับต้องนอนพักผ่อนเยอะๆนะฮะอ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้เราได้เจอกันแน่นอนนะครับที่โรงละคร K-Bank สยามพิคเนียสยามสแควร์วันนะครับฝากด้วยกับงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกของน้องนายเลยนะครับ Nine to Meet You First Fan Meeting in Thailand สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะฮะและเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดพี่ๆอยากได้ข้อมูลแบบล้วงลับอยากจะรู้ว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่ในงานแฟนมีตครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดโอกาสให้ถามกับน้องนายตรงๆเลยไม่รู้ว่าน้องนายจะหลุดบ้างหรือเปล่า
อืม <laughs> อาจจะ
ต้องรอต้องรอนะครับเดี๋ยวก็สามารถสัมภาษณ์หลังจากนี้ได้เลยนะฮะแต่ว่าสำหรับงานในครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิดผู้ขาดผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเดี๋ยวต้องขอเชิญขึ้นมาบนเวทีถ่าย